พระคำคือชีวิต
เอฟ ที บี ซี Media Thailand ขอเชิญท่านรับฟังรายการ พระคัมภีร์ทางอากาศ ให้เสียงภาษาไทยโดยอาจารย์วิชัย โอดชงขัน
มีบางสิ่งที่เราอาจไม่เหมือนความแตกต่างที่ตรงข้ามกัน เปลี่ยนเอาคำว่าเธอและฉันมารวมเป็นคำว่าเรา พระเยซูผูกพันให้เรารักร่วมทางเดินเป็นพี่น้องกัน เพื่อจะนำแผ่นดินสวรรค์ไปถึงผู้คนมากมายต่างกันแค่ไหน แต่ไม่แยกกันอย่าให้ขวากน้ำทำเราแยกทางถ้าใครผิดพลั้งช่วยกันตักเตือนเสริมสร้างทอมใจฟังกันและกัน ต่างกันแค่ไหนแต่ไปด้วยกันจับมือเอาไว้ไม่ให้เหินห่าง ขอพระองค์เป็นศูนย์กลางต่างกันแค่ไหนไม่แตกแยกกัน ขอพระองค์ผูกพันให้เรารักให้อภัยซึ่งกันและกัน โลกจะกลายเป็นดังสวรรค์เมื่อเรารวมเป็นหนึ่งเดียวต่างกันแค่ไหน แต่ไม่แยกกัน อย่าให้ขวากน้ำทำเราแยกทางถ้าใครผิดพลั้งช่วยกันตักเตือนเสริมสร้างทำใจฟังกันและกัน ต่างกันแค่ไหน แต่ไปด้วยกันจับมือเอาไว้ไม่ให้เหินห่าง ขอพระองค์เป็นศูนย์กลางต่างกันแค่ไหนไม่แตกแยกกัน ต่างกันแค่ไหนแต่ไม่แยกกัน อย่าให้ขวากน้ำทำเราแยกทางถ้าใครผิดพลั้งช่วยกันตักเตือนเสริมสร้างทำใจฟังกันและกัน ต่างกันแค่ไหนแต่ไปด้วยกันจับมือเอาไว้ไม่ให้เหินห่าง ขอพระองค์เป็นศูนย์กลางต่างกันแค่ไหนไม่แตกแยกกัน ขอพระองค์เป็นศูนย์กลางต่างกันแค่ไหนไม่แตกแยกกัน
สวัสดีครับ คุณผู้ฟังครับ วันนี้เราจะ เริ่มต้นศึกษาบทที่ ยี่สิบสี่ หัวข้อในพระคัมภีร์หาภรรยาให้อิสหัก รายการครั้งที่แล้วนี้ได้บอกถึงคำนำของบทนี้นะครับ เรื่องสำคัญ ที่พระเจ้าให้ความสำคัญ สองสถาบันคือการแต่งงานในครอบครัวกับการปกครองโดยผ่านทางรัฐบาลนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญ ตอนนี้เราจะมาถึงเรื่องของ ครอบครัวการ แต่งงานนะครับ คนใช้ของอับราฮัมไปหาเจ้าสาวให้แก่อิสหัก ข้อหนึ่งบอกว่า ฝ่ายอับราฮัมก็ชราแล้วมีอายุมากทีเดียวและพระเจ้าทรงอำนวยพระพรอับราฮัมทุกประการ อับราฮัมชราแล้ว พระเจ้าอวยพรท่านทุกประการ ตอนนี้ท่านก็ ต้องการเจ้าสาว ให้กับอิสหักบุตรชาย แต่ท่านไม่ต้องการเจ้าสาวจากท่ามกลางคนคานาอัน ซึ่งเป็นคนที่นับถือ ศาสนาไหว้รูปเคารพและนับถือพระอื่น ท่านก็ส่งคนใช้ ไปที่แผ่นดินฮารานเพื่อหาเจ้าสาวให้แก่อิสหัก ข้อสองอับราฮัมพูดกับคนใช้ของท่านที่มีอาวุโสที่สุดในบ้านผู้ดูแลทรัพย์สมบัติของท่านว่าเอามือเจ้าวางไว้ใต้ขาอ่อนของเรา วิธีนี้ครับคุณผู้ฟังครับเป็นวิธีสาบานในตอนนั้นหรือสมัยนั้นพวกเขาไม่ได้ยกมือขวาและก็วางมือซ้ายบนพระคัมภีร์อย่างที่เราเห็นกันนะครับ ตอนนั้นเขายังไม่มีพระคัมภีร์ และไม่คิดว่า จำเป็นที่ต้องสาบาน ว่าจะพูดแต่ความจริง คนเราตั้งใจโกหกนะก็โกหกได้แม้จะเอามือวางไว้บนพระคัมภีร์ วิธีการในสมัยนั้นก็คือให้คนหนึ่งนะครับวางมือไว้ใต้ขาอ่อนของคนที่เขาจะสาบานด้วย ผมคิดว่าคนใช้คนนี้คือเอลียาเซอร์ เขาเป็นหัวหน้าคนใช้ในบ้านของอับราฮัม และเขาก็มีลูกชายด้วยอับราฮัมได้บอกพระเจ้าถึงเรื่องนี้ก่อนหน้านะครับดูในปฐมกาลบทที่ห้าข้อสองข้อสาม ข้อสามแล้วเราจะให้เจ้าสาบานในพระนามพระเยโฮวาห์พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์และพระเจ้าแห่งพิภพโลกว่าเจ้าจะไม่หาภรรยาให้บุตรชายของเราจากบุตรหญิงของคนคานาอันที่เราอาศัยอยู่ท่ามกลางเขานี้ ท่านที่ เป็นพ่อเป็นแม่นะครับ มีลูก ที่ถึงวัยมีครอบครัวหรือแต่งงาน เรื่องที่เห็นว่าจำเป็นก็คือควรจะอธิษฐานเผื่อลูก ในกรณีของอับราฮัมนี่ ขอให้ลูกไม่แต่งงานกับคนคานาอัน เขาอยู่ในแผ่นดิน นะครับ และสภาพสังคมนี้แม้น่าเป็นห่วงสำหรับหนุ่มสาว ถ้าแต่งงานกับคนที่เชื่อไม่เหมือนกันนี่มันจะเกิดปัญหามากมายตามมา ข้อสี่ แต่จะไปยังประเทศและหมู่ญาติของเราเพื่อหาภรรยาคนหนึ่งให้แก่อิสอัคบุตรชายของเรา ข้อห้าข้อหกคนใช้ก็เรียนท่านว่าเพื่อหญิงนั้นอาจจะไม่ยอมมากับข้าพเจ้ายังแคว้นนี้ถ้าเช่นนั้นข้าพเจ้ามิต้องนำบุตรชายของท่านกลับไปยังดินแดนซึ่งท่านจากมานั้นหรือ อับราฮัมพูดกับเขาว่าระวังอย่าพาบุตรชายของเรากลับไปที่นั่น คนใช้ก็บอกกับอับราฮัมว่าเผื่อหญิงนั้นอาจจะไม่ยอมมากับข้าพเจ้ายังแคว้นนี้ถ้าเช่นนั้นข้าพเจ้ามิต้องนำบุตรชายของท่านกลับไปยังดินแดนซึ่งท่านจากมานั้นหรือ อับราฮัมบอกว่าอย่าพาอิสฮักกลับไป นี่คือที่ซึ่งพระเจ้าต้องการสำหรับเรา อย่านำเขากลับไปยังแผ่นดินไม่ว่าในกรณีใดๆ ก็เป็นเรื่องสำคัญมากที่เราต้องเข้าใจนะครับข้อเจ็ด พระเยโฮวาห์พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ผู้ทรงนำเรามาจากบ้านบิดาเราและจากบ้านเกิดเมืองนอนของเราพระองค์ตรัสกับเราและทรงปฏิญาณว่าเราจะมอบแผ่นดินนี้ให้แก่เชื้อสายของเจ้าพระองค์จะทรงใช้ทูตของพระองค์ไปข้างหน้าเจ้าเจ้าจงหาภรรยาคนหนึ่งให้บุตรชายของเราจากที่นั่น อับราฮัมนี่เป็นบุรุษแห่งความเชื่ออย่างแท้จริงท่านบอกกับคนใช้ว่าเจ้ามั่นใจได้นะว่าพระเจ้าจะนำเจ้าพระเจ้าสัญญาอย่างนี้กับข้า ความเชื่อของอับราฮัมนี้ไม่ได้เป็นแบบงมงายครับความเชื่อเนี่ยต้องตั้งอยู่บนพระวจนะของพระเจ้า หลายคนก็บอกนะผมเชื่อพระเจ้าและมันจะสำเร็จก็ดีครับแต่ว่า มี สัญญาจากพระเจ้าหรือไม่หรือความเชื่อนั้นอยู่บนพื้นฐานอะไร อับราฮัมมักจะขอสัญญาจากพระเจ้า พระเจ้าได้ทำพันธสัญญาระหว่างพระองค์กับอับราฮัม อับราฮัมก็บอกว่าพระเจ้าได้สัญญากับข้าพระองค์จะนำพระพรมายังโลกโดยทางอิสอัคเชื้อสายของข้านี่ล่ะ ด้วยนี้มั่นใจว่าพระเจ้าได้จัดเตรียมเจ้าสาวไว้สำหรับอิสอัคที่นั่น อับราฮัมได้พึ่ง ในคำตรัสของพระเจ้า ความเชื่อไม่ใช่เรื่องโง่เขลานะครับมันต้องอยู่บน บางอย่างและมีเหตุผลเสมอ มันไม่ใช่การพนันชีวิตนะว่าสิ่งนี้หรือสิ่งนั้นจะเกิด มันเป็นเรื่องที่แน่นอนความเชื่อเป็นสิ่งที่แน่นอนและอับราฮัมก็มั่นใจในเรื่องนั้น ข้อแปดถ้าหญิงนั้นไม่ยอมมากับเจ้าเจ้าก็จะพ้นจากคำสาบานของเรานี้แต่เจ้าอย่าพาบุตรชายของเรากลับไปที่นั่นก็แล้วกัน อับราฮัมก็บอกว่าอย่านำลูกชายของเรากลับไปที่นั่นแต่ถ้าหญิงนั้นไม่ยอมมากับเจ้าเจ้าก็พ้นจากคำสาบานนี้ อ้า หมายความว่าอย่างไรครับ อับราฮัมบอกว่าพระเจ้ามีวิธีอื่นในการทำเรื่องนี้ให้เกิดขึ้นข้าก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรแต่มั่นใจว่าพระเจ้าไม่ต้องการให้ลูกชายแต่งงานกับหญิงที่ไม่เชื่อศรัทธาในพระองค์ นั่นคือความเชื่อ ความเชื่อคือการประพฤติตามพระวจนะของพระเจ้า ความเชื่อตั้งอยู่บนบาง สิ่ง พระเจ้าต้องการให้เราเชื่อในพระวจนะของพระองค์และไม่ใช่เชื่อเฉยๆนะครับ เลวไหลครับที่คิดว่าเราสามารถบังคับพระเจ้าให้ทำอย่างโน้นอย่างนี้ เพราะว่าพระเจ้าทำเพราะว่าเราเชื่อ พระองค์ต้องการให้เรานำความจำเป็นของเรามาหาพระองค์ต่างหาก แต่พระองค์ต้องการเป็นผู้ตัดสินว่าพระองค์จะตอบคำอธิษฐานของเราอย่างไร หลายคนก็อธิษฐานแล้วก็บังคับให้ทำอย่างนั้นนะอย่างนี้ครับพระเจ้ามีวิธีการที่จะตอบเราอย่างไร อับราฮัมก็มีบางสิ่งที่ท่านพึ่ง ท่านไม่ได้เรียกร้องสิ่งใดจากพระเจ้าท่านบอกว่าถ้ามันไม่ได้ผลพระเจ้าเขามีวิธีการอื่นเพื่อให้สำเร็จนั่นแหละครับ ข้อเก้า คนใช้จึงเอามือของเขาวางเอาวางใต้ขาอ่อนของอับราฮัมนายของตนและสาบานต่อท่านตามเรื่องนี้ คนใช้ก็ออกไปทำหน้าที่ ตอนนี้ครับ เรามาสังเกตดูคนใช้คนนี้ออกไปหาเจ้าสาวให้แก่อิสอัคนะครับ ข้อสิบคนใช้นำอูฐสิบตัวของนายมาแล้วออกเดินทางไปโดยนำของเอาของมีค่าต่างๆจากนายติดมือไปด้วยเขาไปยังเมโสโปเตเมียถึงเมืองนาโฮ คนใช้คนนี้ก็ไปเมืองไปที่เมโสโปเตเมียนำอูฐไปสิบตัวหมายความว่ามีคนขี่อูฐไปด้วยนะครับมาพาคนไปด้วยหลายคน โดยนำเอาของมีค่าต่างๆจากนายติดมือไปด้วยเขาได้รับมอบหมายให้ดูแลทรัพย์สมบัติของอับราฮัม ข้อสิบเอ็ดเขาให้อูฐคุกเข่าลงที่ริมบ่อน้ำข้างนอกเมือง เวลาเย็นซึ่งเป็นเวลาที่ผู้หญิงออกมาตักน้ำมาแปลกที่บอกว่าผู้หญิงออกมาตักน้ำ แต่พวกเขาคือผู้ที่ให้น้ำแก่อูฐในสมัยนั้นครับ แสดงว่าสมัยนั้นนะผู้หญิงทำงานมาก ทำงานหนักเป็นงานที่ใช้แรงงาน ผู้หญิงคือผู้ที่ให้น้ำและดูแลฝูงสัตว์ ผู้ชายก็จะทำหน้าที่ไปค้าขายแล้วก็ทำงานอื่น คนใช้คนนี้ก็ รอคอยนะครับเพราะว่าเป็นการไม่ถูกนักที่เขาเป็นคนแปลกหน้าจะให้น้ำแก่อูฐก่อนคนอื่นๆที่เป็น คนที่อยู่ใน แผ่นดินนั้นก่อนนะครับหรือเป็นคนที่ เจ้าของพื้นที่ คนใช้คนนี้พึ่งพระเจ้าครับ อับราฮัมฝากเรื่องนี้ไว้ในพระของพระองค์และตอนนี้คนใช้ก็ทำอย่างเดียวกัน ข้อ สิบสองถึงสิบสี่ บอกว่าเขาอธิษฐานว่าข้าแต่พระเยโฮวาห์พระเจ้าของอับราฮัมนายของข้าพระองค์ขอทรงประทานความสำเร็จแก่ข้าพระองค์ในวันนี้และขอทรงสำแดงความรักมั่นคงแก่อับราฮัมนายของข้าพระองค์ข้าพระองค์กำลังยืนอยู่ที่ริมน้ำพุและบรรดาบุตรหญิงของชาวเมืองนี้กำลังออกมาตักน้ำขอให้หญิงสาวคนที่ข้าพระองค์พูดกับนางว่าโปรดลด เหยือกของเธอลงให้ฉันดื่มน้ำและผู้ซึ่งตอบว่าเชิญดื่มเถิดและดิฉันจะให้น้ำอูฐ แก่ของท่านกินด้วย นั่นเป็นคนที่พระองค์ทรงกำหนดให้เป็นภรรยาอิสฮักผู้รับใช้ของพระองค์อย่างนี้ข้าพระองค์จะได้ทราบว่าพระองค์ทรงสำแดงความรักมั่นคงแก่นายของข้าพระองค์ คำอธิษฐานของคนใช้บอกว่าบุตรหญิงของ ชาวเมืองนี้จะออกมาก็ไม่ทราบว่าจะเลือกคนไหน และ ต้องเลือกด้วยก็ขอพระเจ้าช่วย คนที่จะเลือกนั้นเป็นที่ โปรดปรานหรือเป็นผู้ที่พระองค์ทรงเลือกขอให้รู้นะ ท่าทีที่เขาอธิษฐานกับพระเจ้านั้นเกี่ยวกับการเลือกนั้นถูกต้องนะครับ ก็กลับมาที่เรานะครับ เราคิดว่าคนใช้คนนี้จะเลือกใคร เขาก็เป็นผู้ชายครับจะเลือกหญิงแบบไหน ก็ต้องมองที่รูปร่างหน้าตา เลือกหาผู้หญิงที่สวยที่สุดออกมานะครับ เราแน่ใจได้ว่ารีเบคก้าที่เขาเลือกนะครับเป็นหญิงสวย พระเจ้าเป็นพระผู้สร้างพระองค์ก็ สร้าง โลกนะ ทั้ง ดาวนะดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และก็พืชพันธุ์ต่างๆและผู้หญิงก็สวยงามเรื่องนี้ก็ เป็นเรื่องที่พระเจ้าสร้าง คนใช้พบรีเบคก้าที่บ่อน้ำข้อ สิบห้า สิบหก เขาอธิษฐานยังไม่ทันเสร็จรีเบคก้าผู้ที่เกิดแก่เบทูเอลผู้ชายของมิลา มิลคาภรรยาของนาโฮน้องชายของอับราฮัมก็แบกไหน้ำของเธอเดินออกมา หญิงสาวนั้นงามมากเป็นพรหมจารียังไม่มีชายใดสมสู่เธอลงไปที่น้ำพุเติมน้ำเต็มเหยือกแล้วก็ขึ้นมา จากข้อนี้นะครับบอกให้รู้ว่ารีเบคก้านี้เป็นคนสวย พระคัมภีร์บอกอย่างนั้นนะครับ หญิงสาวนั้นงามมาก เธอไม่ใช่หญิงธรรมดางามมากเธอเป็นพรหมจารียังไม่มีชายใดสมสู่ ข้อ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า คนใช้นั้นก็วิ่งไปต้อนรับเธอและพูดว่าขอน้ำจากเหยือกน้ำของเธอให้ฉันดื่มสักหน่อยเธอตอบว่านายเชิญดื่มเถิดแล้วเธอก็รีบลดเหยือกของเธอลงมาถือไว้และให้เขาดื่มเมื่อให้เขาดื่มเสร็จแล้วเธอจึงว่าดิฉันจะตักน้ำให้อูฐของท่านกินจนอิ่มด้วย คุณผู้ฟังครับ สิ่งที่สำคัญในตอนนี้คือว่า รีเบคก้าเนี่ยเป็นคนสุภาพ และใจกว้างมากด้วย เธอสวยครับ สวยอ่านี่เป็นภายนอกร่างกายใจก็งามด้วยนะครับ ไม่โง่และสุภาพมาก ข้อยี่สิบเธอรีบเทน้ำในเหยือกของเธอใส่รางแล้ววิ่งไปตักน้ำที่บ่ออีกเธอตักน้ำให้อูฐทั้งหมดของเขา จำได้ใช่ไหมครับว่าอูฐมีกี่ตัว สิบตัวนะครับ ไม่ทราบว่าอูฐเนี่ยกินน้ำ ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ครับแต่การให้น้ำแก่อูฐนั้นก็เหมือนกับการเติมน้ำใส่หม้อน้ำรถยนต์ อูฐนี้เก็บสะสมน้ำได้ ข้อยี่สิบเอ็ดชายนั้นเพ่งดูเธอเงียบๆเพื่อตรึกตรองดูว่าพระเจ้าทรงให้การเดินทางของตนบังเกิดผลหรือไม่ คนใช้ยืนดูด้วยความประหลาดใจและเขาก็ตรึกตรองว่าเอ๊นี่ใช่หรือไม่เป็นการทรงนำของพระเจ้าหรือไม่ เขาคิดว่าใช่ครับ ข้อยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ เมื่ออูฐกินน้ำเสร็จแล้วชายนั้นก็ให้แหวนทองคำหนักครึ่งเชเคลและกำไลสำหรับข้อมือเธอคู่หนึ่ง ทองหนักสิบเชเคลและพูดว่าขอบอกฉันว่าเธอเป็นบุตรหญิงของใครในบ้านบิดาของเธอนั้นมีที่ให้เราพักอาศัยบ้างไหม เธอตอบว่าดิฉันเป็นบุตรหญิงของเบทูเอลบุตรชายของมิคาและนาโฮ นาโฮนี่เป็นน้องชายของอับราฮัม ข้อยี่สิบห้า ยี่สิบหกเธอเธอพูดเสริมว่าเรามีทั้งฟางและเสบียงพอและมีที่ให้พักด้วยชายนั้นก็กราบลงนมัสการพระเจ้า คนใช้เห็น การทรงนำของพระเจ้านะครับการที่พระองค์ทำอย่างนี้เป็นเรื่องที่ ยอดเยี่ยมจริงนะครับข้อยี่สิบเจ็ดและอธิษฐานว่าสาธุการแด่พระเยโฮวา พระเจ้าของอับราฮัมนายของข้าพระองค์ผู้มิได้ทรงทอดทิ้งความรักมั่นคงและความเที่ยงธรรมของพระองค์ต่อนาย ส่วนข้าพระองค์นั้นพระเจ้าทรงนำมาตามทางจนถึงบ้านหมู่ญาติของนายข้าพระองค์ นี่เป็นคำพูดที่สำคัญส่วนข้าพระองค์นั้นพระเจ้าทรงนำมาตามทางพระองค์นำผู้ที่อยู่ในทางนั้น นั่นคืออยู่ในทางของพระองค์ ผู้ที่ต้องการให้พระองค์นำ และผู้ที่จะทำในสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้ทำพระองค์สามารถนำจิตใจ ที่เชื่อฟังพระองค์ได้ตลอดเวลาครับ ข้อยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าแล้วหญิงสาวนั้นก็วิ่งไปบอกคนในครอบครัวของมารดาถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเรเบคามีพี่ชายคนหนึ่งชื่อลาบันลาบันวิ่งไปหาชายนั้นที่น้ำพุ ตอนนี้ขอให้จับตาดูนะครับลาบัน เขาประทับใจในเรื่องที่เห็นและก็สังเกตว่าเกิดอะไรขึ้นข้อสามสิบ เมื่อท่านเห็นแหวนและกำไรและกำไลที่ข้อมือน้องสาวและเมื่อท่านได้ยินคำของเรเบคาน้องสาวว่าชายนั้นพูดกับฉันอย่างนี้ท่านก็ไปหาชายนั้นและพบเขากำลังยืนอยู่กับอูฐที่น้ำพุ คนใช้ก็ยืนคอยอยู่ข้างนอกดูว่าจะมีใครนำเขาเข้าไปในบ้านของเรเบคาหรือไม่ อาจจะได้รับการต้อนรับหรือไม่ครับเมื่อลาบานเห็นแหวนเหล่านั้นเขารู้ว่าแม่แขกคนนี้ รวยมากนะครับ ลาบานก็คงไม่ปล่อยโอกาส ถ้าท่านสงสัยนะ ถ้าถามยาโคบในภายหลังยาโคบพบว่านะครับลาบันต่อมาเป็นลุง ก็ถือว่าเป็นนักต่อรองมืออาชีพ ที่จริงนี้เขาเป็นนักต่อรองที่เก่งกว่ายาโคบอีกด้วยครับ เราก็จะมาศึกษาเมื่อถึงตอนนั้นนะ เกี่ยวกับเรื่องของการทำการทำธุรกิจนะ มาถึงตอนนี้ครับลาบันก็ออกไปต้อนรับคนใช้นั้น ข้อสามสิบเอ็ด สามสิบสองคนใช้ได้รับเชิญเข้ามาในบ้านของเบทูเอลนะครับ ท่านพูดว่าข้าแต่ท่านผู้รับพระพรของพระเจ้าเชิญเข้ามาเถิดท่านยืนอยู่ข้างนอกทำไมเพราะข้าพเจ้าเตรียมบ้านและเตรียมที่สำหรับอูฐแล้ว แม้แต่ลาบันก็ยอมรับว่ามีพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่เป็นพระผู้สร้างแต่องค์เดียว สามสิบสองชายนั้นจึงเข้าไปในบ้านลาบันก็แก้อูฐให้ฟางและอาหารสำหรับอูฐให้น้ำล้างเท้าเขาและคนที่มากับเขา ในเหตุการณ์นี้เราพบธรรมเนียมการล้างเท้าอีกนะครับธรรมเนียมการล้างเท้าอีก สังเกตว่านะครับ มีหลายคนที่เดินทางร่วมกับคนรับใช้ของอับราฮัม และคนรับใช้ก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีนะครับในบ้านหลังนี้ครับลาบานก็ให้การต้อนรับและจัดการอย่างดีครับ คุณผู้ฟังครับเราศึกษาพระธรรมปฐมกาล มีเหตุการณ์ที่ให้แง่คิดหลายอย่างนะครับตอนนี้ก็เป็นเรื่องของการ เลือกคู่ ส่งมอบบทอธิบายพระธรรมปฐมกาลหรือว่าเล่มอื่นให้ท่านฟรีครับเชิญครับติดต่อมาที่รายการพระคัมภีร์ทางอากาศตู้ปอนอยี่สิบสี่พระโขนงกรุงเทพหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพร สวัสดีครับ
สำนักพิมพ์หลายแห่ง พากันพิมพ์หนังสือ How to คู่มือสู่ความสำเร็จเยอะแยะมากมาย แต่อะไรกันล่ะที่เป็นความสำเร็จที่แท้จริง หากคุณยังไม่เข้าใจแผนการของพระเจ้าสำหรับโลกใบนี้
พบกับแผนการและความจริงที่ยิ่งใหญ่ของโลกและมวลมนุษยชาติ ผ่านบทเรียนพระคริสตธรรมคัมภีร์กับเรา เรียนง่าย ทางไปรษณีย์หรือแอปพลิเคชันก็ได้ โทรสอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ แปด หก ห้า สอง สอง เก้า หก แปด แปด
ให้เราเอาใจของเรา มารวมกันเป็นพลังเปลี่ยนแปลงให้โลกนี้ดูสวยงาม พระเยซูจะนำและจะทำให้เราเป็นหนึ่ง รักพระองค์จะผูกพันเรารวมกัน จากนี เมื่อเราได้ร่วมใจ เราจะไปถึง ถึงตามน้ำพระทัยจะไปไกลสุดฟ้า แม้หนทางยาวไกล เราจะไม่หวาดหวั่น เพราะเราร่วมกัน ในองค์พระเยซู มีอะไรมากมาย ที่เรายังคงต้องทำให้เราได้พึ่งพาในพระองค์เราจะรวมร่างกายและดวงใจที่รวมเป็นหนึ่ง พระเยซูจะนำไปถึงจุดหมายจากนี้ เมื่อเราได้ร่วมใจ เราจะไปถึง ถึงตามน้ำพระทัยจะไปไกลสุดฟ้า แม้หนทางยาวไกล เราจะไม่หวาดหวั่น เพราะเราร่วมกัน ในองค์พระเยซู จากนี้ เมื่อเราได้ร่วมใจเราจะไปถึง ถึงตามน้ำพระทัยจะไปไกลสุดฟ้า แม้หนทางยาวไกล เราจะไม่หวาดหวั่น เพราะเราร่วมกัน เราจะไม่หวาดหวั่น เพราะเราร่วมกัน เราจะไม่หวาดหวั่น เพราะเราร่วมกัน ในองค์พระเยซู
วันวานฉันเคยกังวลกับชี วิต เมื่อความมืดมิดปกคลุมหัวใจ เหมือนเพียงแค่ลม ที่จางหายไปและไม่มีจุดหมาย วันพรุ่งนี้เหมือนไม่มีคำตอบ เมื่อพบพระองค์ชีวิตที่เปลี่ยนไป เหมือนพบแสงไฟและได้เห็นทาง เรื่องราวมากมายในความทุกข์ใจพระองค์เป็นความหวัง เป็นความรักที่ไม่เคยเปลี่ยนไป วันที่พ่ายแพ้พระองค์กอดฉันทรงเป็นความหวังข้างในจิตใจ วันที่มืดมิด พระองค์เป็นแสงไฟ ให้ฉันยังมองเห็นทางจะไม่หมดหวังแม้ว่าพรุ่งนี้ ฉันจะเจออะไร มากมายสักเท่าไร เพราะว่าฉันรู้พระองค์อยู่ข้างกัน รักของพระองค์จะคอยติดตามฉัน ถึงแม้ว่าฉันจะอยู่ที่ใด ไม่ว่าเมื่อไร ในทุกๆวันที่ฉันยังหายใจ มีพระองค์อยู่ข้างฉันเสมอ วันที่พ่ายแพ้ พระองค์กอดฉันทรงเป็นความหวังข้างในจิตใจ วันที่มืดมิด พระองค์เป็นแสงไฟ ให้ฉันยังมองเห็นทางจะไม่หมดหวังแม้ว่าพรุ่งนี้ ฉันจะเจออะไรมากมายสักเท่าไร เพราะว่าฉันรู้พระองค์อยู่ข้างกัน วันที่พ่ายแพ้ พระองค์กอดฉันทรงเป็นความหวังข้างในจิตใจ วันที่มืดมิด พระองค์เป็นแสงไฟ ให้ฉันยังมองเห็นทางจะไม่หมดหวังแม้ว่าพรุ่งนี้ ฉันจะเจออะไรมากมายสักเท่าไร เพราะว่าฉันรู้พระองค์อยู่เพราะว่าฉันรู้พระองค์อยู่ เพราะว่าฉันรู้พระองค์อยู่ข้างกัน